สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของฉันวันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องความสัมพันธ์ที่ฉันมีใช่ฉันรู้ มันไม่ใช่เนื้อหาที่ดีที่สุดแต่เฮ้ยชีวิตมันยุ่งเหยิงใช่ไหม ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้ เธออายุมากกว่าอาจจะราวสี่สิบต้นๆแต่งงานแล้ว ส่วนฉันแค่เด็กหนุ่มยี่สิบเจ็ดปีโสดและพยายามค้นหาตัวเอง เราทำงานด้วยกันและการหยอกล้อก็เริ่มต้นอย่างแนบเนียนมีการจ้องมองเล็กน้อยที่นี่มีการแซวเล่นที่นั่นแต่สายตาเหล่านั้น มันเต็มไปด้วยนัยการแซวเหล่านั้นมันไม่ใช่การแซวเล่นเลยมันชวนเคลิบเคลิ้มข้อความก็บินไปมาในตอน ดึกทุกคืนแต่ละข้อความก็กล้าหาญขึ้นเรื่อยๆฉันรู้ว่ามันผิดแต่แรงดึงดูดนั้น ต้านทานไม่ได้ทุกการสัมผัสส่งขนลุกไปทั่วร่างกายตลอดหนึ่งปีครึ่งเราใช้ชีวิตแบบสองใบหน้าห้องพักโรงแรมสุดหรูช่วงเวลาที่ถูกขโมยในรถของเธอ ความตื่นเต้นของทุกอย่างมันน่าตื่นเต้นมากจูบแรกของเราลืมไปเลยมันเหมือนประกายไฟลุกโชนมือของเธออยู่ในผมของฉันมือของฉันอยู่บนเอวของเธอ มันเหมือนไฟฟ้าช็อตเราใช้เวลาหลายชั่วโมงหลงไหลในกันและกันกระซิบเรื่องลับๆสำรวจร่างกายของกันและกันความหลงไหลมันปฏิเสธไม่ได้แต่แน่นอนว่าความรู้สึกผิดก็ปรากฏตัวขึ้นสองครั้งเธอพยายามจะยุติมันฉันทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเธอพูดด้วยเสียงสั่นและคุณรู้ไหม ฉันเข้าใจฉันเคารพเธอแต่อีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมาเรากลับมาอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันแรงดึงดูดนั้นแข็งแกร่งกว่าเดิมความหลงไหลมันปฏิเสธไม่ได้แต่แน่นอนว่าความรู้สึกผิดก็ปรากฏตัวขึ้นสองครั้งเธอพยายามจะยุติมันฉันทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เธอพูดด้วยเสียงสั่นและคุณรู้ไหมฉันเข้าใจฉันเคารพเธอแต่อีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมาเรากลับมาอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันแรงดึงดูดนั้นแข็งแกร่งกว่าเดิมความหลงไหลมานอปฏิเสธไม่ได้เฮ้ยถ้าคุณชอบคำสารภาพของฉันกดไลค์และสมัครสมาชิกเพื่อรับชมเพิ่มเติมและอย่าลืมคลิกที่กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใดๆข้อจำกัดความรับผิดชอบเรื่องราวนี้สร้างขึ้นจากประสบการณ์ส่วนตัวและมีไว้สำหรับผู้ชมที่บรรลุนิติภาวะเท่านั้น